สวัสดีครับ ผมคือ LASNOCHES นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม League of Legends กันเช่นเคยนะก็อยู่กันในช่อง LASNOCHES Comeback นะครับ วันนี้เรามาเล่นตัว Black Frost Sion นะครับผม ก็มาพบกับ Sion นะครับผมกับ top lane อีกหนึ่งตัวนะฮะก็เป็น top lane ที่ผมค่อนข้างชอบนะฮะแล้วคู่ต่อสู้ของเราเกวนนะครับ มาถึงเราจัดก่อนเลยจังหวะนี้ตีเข้าไป บอกเลยว่า Sion เนี่ยต้นเกมก็จะค่อนข้างน่า น่าเบื่อนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวมัน skill อะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างช้านะครับ แต่ว่าถ้าเล่นถ้าเล่นเป็นก็โหดใช้ได้อยู่นะ บอกเลยว่าใครหลายคนไม่ค่อยชอบเล่นผมก็ไม่ค่อยแน่ใจหลายตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะส่วนตัวผมเล่นไม่ค่อยเจอ Sion เท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เราก็อยากจะเล่นนิดนึงนะครับ ก็เลยมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูกันหน่อยแล้วกันนะ เจอกับเอ่อเกวนนะครับผมเกวนนี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่ skill ค่อนข้างแรงนะครับ มาได้โดนไม่ได้โอ้โหใกล้ตายแล้วฝั่งนู้นแล้วเราเอา Ignite มาด้วยนะฮะเออ เราไม่ได้เอามาเป็น teleport นะครับ เอา Ignite มา ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เอา teleport มา เพราะว่า <laughs> ผมกลัวผม solo queue ไม่ได้ ก็เลยเอา Ignite มาเป็นเครื่องช่วยในการ solo queue หน่อยนะครับ ว้าว อย่างนี้ก็บวกดีครับ รออะไรเออ เข้ามา จะไหวไหมเนี่ยเรา ไม่รู้ว่าตีก่อนแล้วจังหวะนี้ มาดิ เออ เฮ้ย แต่ดูเหมือนทำไมฝั่งนู้น damage มาแรงกว่าวะ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น Ignite ไปดิ ไม่ได้แล้วตายแล้วจังหวะนี้ขอทุบหน่อย ไป โอ้โห แม่งมี skill พุ่งอีก โอ้ไม่ได้ครับ ดูเหมือนจะเราจะไม่ได้อะไร แล้วเสีย Ignite ไปอีก โอ้โห จบเลยจังหวะนี้ เฮ้ย ฝั่งนู้นดันมาค่อนข้างลึกว่ะ อยู่ในระยะ ulti เราพอดีเลย อย่างนี้จะรออะไรล่ะครับ อย่างนี้ก็ต้อง ulti ดิครับผมไปแล้ว โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เบรกเบรกชนพอดี เออ อยู่ในป้อมด้วย ป้อมตีไปด้วย สวยงาม เรานี่ต้องใช้ damage ป้อมในการช่วย kill นะ ถ้า damage เรา pure ๆนี่น่าจะยาก ให้เราไปยืน trade กับมันผมว่ายากนะครับ เพราะว่า skill เราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วมันก็เนี่ย มันก็ skill แบบฉับๆอะ skill มันรัวแถมแรงอีกต่างหาก เราก็ได้แต่ตอดธรรมดานี่แหละครับผม ค่อยๆตอดไปเรื่อยฟาร์มไปก่อนตอนนี้นะ ulti ก็ยังไม่มา แต่เราจะรอมี ulti แบบเมื่อกี้เราค่อยเผด็จศึก ทุบไปเด้ทุบไม่โดนอีก อืมเจ็บเจ็บ อืม ถอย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 โอ้เจ็บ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  โอ้โคตรเจ็บเลยครับ อืมผมว่าถ้าเราอยู่ในตายแน่นอน เอองั้นเราขอ warp กลับบ้านก่อนแป๊บนึงแล้วกัน นะ ได้ของด้วยเดี๋ยวกลับไปเอาของก่อนนะครับ เพิ่ม damage หน่อย เฮ้ย เหมือนฝั่งนู้นจะเข้ามาในระยะ ulti ผมอีกแล้วนะฮะ จังหวะนี้ก็ต้องใส่เกียร์หมาอีกรอบดีครับ ไปเลยพวก ชน เอาให้โดน สวยงาม โดนด้วย skill เออ นั่นแหละ ไปครับผม ฆ่ามัน damage ไม่ค่อยมีแต่ก็จะเอาเว้ย อ้าว มันบวกอย่างนี้ก็ผมก็เสร็จดีครับ Ignite แล้วนะ Ignite แล้วนะ เออ ทุบหัวแบะไปดิ หัวแบะเลยนะครับ จังหวะนี้ อืม เป็นไงล่ะ บอกเลยว่าถ้าเรามี ulti เนี่ยเราพุ่งชนแหลกเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆ damage มันค่อนข้างแรงครับ บวกตรงๆไม่ได้ เดี๋ยวเราจะรอการมาของวอร์วิก เออตอนนี้เราก็รอตีนไปก่อนนะครับ อ้าวไม่โดนอีก เฮ้ย อย่างนี้ต้อง ulti แล้วล่ะมั้ง ไปชนเลยครับผม รอซื้อให้วอร์วิก วอร์วิกมาเร็วๆ เออ นั่นแหละโดน เออ สวยงามวอร์วิกมาแล้วครับ skill E อีกที เออ วอร์วิกได้ kill ก็ยังดีฮะ โอเค วอร์วิกช่วยเราเอาป้อมหน่อย อ้าว ไม่ วอร์วิกไม่ช่วยนะครับ สงสัยน่าจะไปเอา Rift หรือเปล่า อืม เราจะเอาป้อมให้แตกเลยครับผม แล้วเลนล่างตายกันมันเลย นิดเดียวเนี่ย เออ ป้อมเลยนิดเดียว mana ไม่มีฮะ mana ก็ไม่มี อีกที เออ ยังไม่แตกอีก อุ้ยเจ็บ เราจะตายให้ได้ ขอป้อมก่อน ขอป้อมก่อน สวยงาม แตกเรียบร้อยครับ ไปกลับบ้าน เดี๋ยวเราจะไปช่วยเลนอื่นบ้างนะฮะ ตอนนี้กลับบ้านก่อนได้ของชิ้นใหญ่แล้วด้วย มาเจอกันใหม่ครับผม เกวนเอ้ย สู้ด้วยยากจริง แล้วตัวมันก็มี skill แวบไปแวบมา สไลด์ไปสไลด์มา แล้วเราได้ Titanic Hydra แล้วนะพวก โอ้ย skill ไม่ค่อยจะโดนเลยครับ skill E เข้าไป เออ จะตายแล้ว โอ้ต้องแฟดครับผม อืม วอลวิกมาอีกทีได้ไหม โอ้ย จะตายให้ได้ ulti เลยครับผม อือไกลปะเนี่ย โอ้โห ไม่โดนอีก แม่ง slash หลบ โอ้ ไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ อ้าว เวียโก้มาอีก วอลวิกช่วยหน่อย อ้าว วอลวิกพุ่งว่าวอีก อืมเจริญ เออ สวย ตบมัน ตบมัน Sion ตบ Sion จังหวะนี้ อืเราไม่รอดครับ วอลวิกได้ปะ วอลวิกได้ปะ ได้ดิ เออ สวยงามครับผม สุดยอด สุดยอด เรายอมตายนะฮะ ไม่หรอกเรา <laughs> เรามัน kill ไม่ได้เลือดเราน้อย เออ แต่ก็ยังดีครับ วอลวิกได้ double kill เลนกลางเราด้วย เรากำลังไป ทิมโม่ฆ่ามัน ตัวเราอยู่ไหนเนี่ย ตัวเรายังอยู่บ้านอยู่เลยฮะ ติดก็ไม่มี โอ้โห unstoppable สำหรับยาสุโอะ และแล้ววอลวิกมันฟาร์มอยู่ไม่ได้มาช่วยเมื่อกี้ เดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวเราจะ kill มันเองนะฮะ ยาสุโอะเนี่ย ถ้ามันยังกล้าบวกอยู่นะ มาเด้ มาเด้เข้ามา เอ้ยโดน skill E โดนดิ โดนดิครับผม เออ slow ไม่โดนอีก เอ้ย เราทุบไม่โดน ใครก็ได้ช่วยทีวอลวิกมาช่วยหน่อย งับไป งับดิ เออ เฟียเรียบร้อยผม skill Q เออ นั่นแหละ shutdown ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้ยทำไมมันเกิดขนาดนี้ยาสุโอะ แล้วเราจะไหวหรือเปล่าฮะ ยาสุโอะเกิดแบบนี้ ดูมังกรหน่อยดิ อ่ามังกรไม่มีนะฮะ เคลียร์ ward เคลียร์ ward เคลียร์ ward ก่อน วอร์ดใครก็ไม่รู้ เอ้ย ยาสุโอะเกิดแน่นอน ไปกันต่อ และเกวนแม่งจะเอาป้อมผมจนแตกให้ได้เลยวะเนี่ย เรากำลังมาแล้ว ulti ก็ไม่มี ไม่น่ารอดครับ ป้อมน่าจะแตก เรามาไม่ทัน อืม มาไม่ทันป้อมแตก แต่เรามาทันบวกนะ บวกปะล่ะ เออ ไม่โดนอีก skill ไม่โดนเรียบร้อย อืม skill เรานี่โคตรว่าวว่าวกี่รอบแล้ววันนี้ มาดิ ยังไง ยังไง skill Q เออ ใครก็ได้ช่วยที เฮ้ย เพื่อนมาช่วยวอลวิกงับที่ เออ นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะ เราจะตายปะเนี่ย ไม่ตาย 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 เลือดเราเยอะนะฮะ โอ้โห ถ้าไม่ได้วอลวิกเราน่าจะตายไปแล้วนะฮะ ต้องขอบคุณวอลวิกอย่างมากเลยทีเดียว และเหมือนเลนล่างจะมีประเด็นนะเนี่ย มามาเหมือนเขาจะบวกกันหน้ามังกรนะโอ้โหโดนไปเรียบร้อยอย่างนี้เราต้อง ulti แล้วล่ะจังหวะนี้ เอาเลยป่ะไปเลย ulti แล้วครับผมโอ้โหยืนกันอย่างนี้ชอบเลยโดนไม่ได้เออ skill Q อีกทีได้ป่ะสวยงาม โอเคยาวๆผมเราถึกอย่างนี้เราไม่กลัวใครอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้แม่งว้าไปนู่นอีก โอ้ยได้เกวนเนี่ยผมเรา killing ฟรีได้ kill เกวนเฉย ยาโซอยู่นี่ยาโซอยู่นี่ อืมฆ่ามันโอ้โหแฟดอีก อะไรมันจะแฟดกันเก่งขนาดนี้มาดิเอายาโซโอ ไปไหนไปไหนไปไหนหืม skill Q อีกทีเออ เอายังไงไอตัวนี้เอาเจ้าเปล่าหืมตบแฟดดิครับตบตบเออบางอาจเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับเราก็เจอได้ป้อมไปดิครับผม เลือดแค่นั้นมันยังกล้ามาตีเรานะฮะใครสะตายไปซะโอเคเดี๋ยวเราจะเอามังกรเลยครับผม มังกรมังกร โอเค ยาวๆยาวๆทีโม่ใกล้ตายนะถอยมาเดี๋ยวเราแทงให้ เออแล้ว jungle ไปไหน jungle ตายนะฮะวอลวิกยังไม่เกิดนี่ไงมีใครมาด้วยฝั่งนู้น เฮ้ย ulti เหรอ โซอี้อือไม่รอด เร็วๆเอออย่างน้อยได้มังกรวะ ถอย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 เราไม่น่ารอดว่ะ รอดปะรอดดิรอดดิเออตัวเราค่อนข้างถึกนะครับ สวยสวยถอยก่อนถอยก่อน รอดไหมนะเลนล่างจินน่าจะรอดอยู่ โอเคงั้นเรากลับก่อนครับผม เราจะออกแท้งแล้วนะฮะที่เหลือต่อจากนี้จะเป็นแท้งนะครับ แล้วดูเหมือนตรงนี้มีประเด็นเรากำลังมาแล้ว ulti ดิครับผมรออะไรเออโดนไปดิจังๆจังหวะนี้ไม่รอดหรอกมึงอะวันนี้ ยาสูบมันจะตี หมาตายดิตายที่ดิวะโอ้ไม่ตายจังตายยากเอาแต่ตายแล้ว หลังหลังหลังเออฆ่ามัน บอกเลยถ้าโดนตามหมอดตามหมอดโบเอาแฟดอีก อืม skill ไม่ถึง โอ้ยเอาโดน sleep อีก เราเนี่ยจับใครไม่ค่อยอยู่ฮะเราไม่ได้เอา Ghost มาด้วยถ้าเอา Ghost มาน่าจะดีกว่านี้ มาเดี๋ยวเราจะดันกลางยาวๆแล้วนะฮะ เอ้ย ยาวๆกลางกลางบ้างกลางบ้าง เอามาเอายาสุโอะเฮ้ยมีคนว้ามาว่ะขอตีป้อมก่อนได้ไหมป้อมตี อืมถอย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 ระวังครับเนี่ยโดนล็อกอย่างนี้ก็เสร็จดีครับ เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนชิบหายแล้วจีนโดน โถ่เอ้ยแทงเราโดนเอ้ยไม่ใช่ tank damage เราโดน มานี่มึงอ่ะ <coughs> โอ้ไม่ตายทีต้องมาเอาเกวนแทนก็ได้ฮะ เฮ้ยวอลวิกมาช่วยหน่อยสวย วอลวิกมาแล้วครับผมวอลวิก damage ค่อนข้างแรง เออ เอายังไงยังไง อือโดนเออแฟดได้ครับผมมาดิมาดิเอาเปล่า เหมือนผมจะจับไปเจ้าไคศาสนี่ไม่ได้สักทีนะฮะอืมเราไม่มี Ghost ด้วยแหละ แต่ว่าบอกเลยว่าตอนนี้โตเราถึก godlike แล้วนะครับผมไปไปมาๆเราจะ legendary เฉยเลย ไปมังกรกันเอามังกรพวก ตอนนี้ก็สกอร์เก้าตายสามนะฮะ เอ้ยไม่เออเก้าตายสามช่วยเหลือเจ็ด มังกรมังกร ยาสูบมายังไงวะเนี่ย ได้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 มันมาตัวเดียว เราใกล้จะได้ติดแล้วด้วย อีกทีเออ legendary ครับผม บอกเลยว่าไม่มีใครเอาผมลงนอกจากลิฟต์แล้วนะตอนนี้ โอเคฝั่งเราว้ามาช่วยอีก มังกรเฮดเทคนี่ก็มีประโยชน์นะครับ เออสวยงาม สวยงามสวยงาม ไปเดี๋ยวเรากลับไปออกของกัน ตอนแรกก็ว่าจะกลับแหละแต่ดูเหมือนเพื่อนจะเอาป้อมกลางให้ได้ว่ะเราก็เลยไม่อยากกลับและไอโซอี้โดนเห็ดทีโม่เข้าไป มาเด้มามาเออ อีกทีตายปะเออตายแล้วครับผมเอาชนแม่งไปเลยใกล้ๆระยะประชิดงี้แหละ อีกนัดพวกเออสวยงาม เวียโก้ก็เวียโก้ครับวินวอล์กก็เจอกระสุนจีนเข้าไปแล้วกัน แตกดิเออยาวๆผมฝั่งนู้นตายสาม ตายสามตายสามแต่ว่ายาสูกำลังจะเกิดเกิดมาแล้ว ก็เหลือเหลือสามนะฮะ สองตัวตายอยู่ เราจะป้อมนี้ให้ได้ เอาจริงได้ได้เนี่ย ได้ได้ปะ ได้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 ยาสูมาว่ะโอ้วอลวิกเข้ายิงก็สวยดีครับ ไม่ต้องเดินเพื่อน <laughs> ยาสูมานี่ไม่ได้เดินนะฮะ บอกเลยว่ายาสูไม่ได้เดินอะ ฝั่งนู้นตายสี่อีกตัวหนึ่งไปไหนอีกตัวหนึ่งว้าไปบน เดี๋ยวเราเอาป้อม inhibitor ก่อนเราค่อยว้าไปสู้กับมันที่บนแล้วกัน ยาวๆยาวๆ บอกเลยว่าตัวเราโคตรถึกครับจังหวะนี้ เราจะออก Sunfire ด้วยชิ้นต่อไป เฮ้ย มีตัว warp แล้วเราไม่ต้อง warp เอ้าเพื่อนไม่ warp เหรอ เจ้าป้อมเหรอ ชนแม่งเลยครับผม เราจะตายเราจะตายถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน เอาจริงผมว่าเรากลับก่อนดีกว่าไหม โอเคเดี๋ยวเราจะ warp ไปเลนบนไปสู้กับมันก่อนนะฮะ โอ้ยทำไมมันไวขนาดนี้ ได้ไม่ได้ฝากด้วยแล้วกันเพื่อนเดี๋ยวเรา warp ไปกันบนให้ Sunfire มาลุย ลุยบนกัน มานี่ไม่ยอมให้แตกหรอก มาไม่ดูบ้านเลยใช่ไหมฮะจะมาคิวเนี่ย อีกไนท์เรียบร้อยผมมันไม่สนใจเราเลยเอ้ยสนใจแล้วสนใจแล้ว skill Q โอ้ทำไมเราจะตายเองวะเนี่ย โอ้เราสู้ไม่ได้วะเนี่ยขนาดเราถึกขนาดนี้ โอ้เราตายเองนะฮะแต่ว่าเรายังมีวิญญาณอยู่เว้ยเอาดิซอมบี้ Sion ฆ่ามัน สวยตบไปดีครับผมเออ เราตายจนได้แล้วเหลือสเวนตัวเดียว ขาย Doran Shield ครับออกต่อไปออกอะไรดีวะชิ้นสุดท้าย อืม ออกอะไรดีนะ เออออกอันนี้ก็ได้โอเค นะฮะก็เป็นของแท้งหรือเปล่าหรือว่าเอาอย่างอื่นดี เออเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน เฮ้ยเหมือนมีคนวับมาเกวนนี่หว่าไปพวกไปพวกข้ามมันหน่อยดีกว่าเรามี ulti แต่เราจะติดนะพวก เอาเลยวะ เอาเลยวะ ไปเลยครับผมจังหวะนี้ ชนไม่ได้สไตร์วาวอีกแล้ว แต่ไม่ได้วอลวิกคิวได้ วอลวิกเข้าได้นะฮะ แล้วเราก็ซ้อนวอลวิก เออ นั่นแหละ บอกเลยว่าสองลุมหนึ่งนี้ก็หลอมๆดีครับ ขอแล้วกันวอลวิก เออ สวยงามครับผม วอลวิกแม่งสุดยอด damage ค่อนข้างแรงมากเลยนะ เกิดสุดๆเลยสำหรับวอลวิก ผมว่ามันได้ถึงเวลา end บ้านแล้วล่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไป end บ้านกัน ก่อนจะ end บ้านเราขอมาคิวมังกรก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็มาโซนมังกรเรียบร้อย แล้วฝั่งนู้นมายัง ฝั่งนู้นก็เหมือนจะมาป้วนเปี้ยนเหมือนกันนี่ไงเวียโก้มาแล้ว โอ้ย เยอะนะเนี่ย มังกรยังไม่มาเลย มังกรมาแล้ว มังกรเทเทค อ้าว ฝั่งนู้นเปิดดิ เปิดอย่างนี้ก็โดนดิครับ โดนไปดิ ฆ่ามัน โดนดิ เอ้าไม่ยิงอีก ยิงไม่ทันเหรอวะ ไม่รู้ว่าเราเอาเจ้าตัวเนี้ยสองตัวไปดิ double kill ครับผม อืม มันทำอะไร มันทำอะไรของมัน ฆ่ามัน เอาให้ตายดิ สวยงาม ไปมังกรเฮเทคเลยฮะ ตายสี่ฝั่งนู้น เราเก็บไปสอง เนี่ยแหละ น่าจะได้ end แน่นอนรอบนี้ เออ ไปครับผม ไปดันเลนไหนดีอะ เดี๋ยวหาเลนดันสักเลนแล้วกัน เราจะออกกลางแล้วก็ end เนี่ยแหละครับผม เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน เวียโก้ เวียโก้ จินฆ่ามันพวก เรากำลังไป เอา stun ไม่โดนอีก root ไม่โดน ulti เลยได้ปะเดี๋ยวเรา ulti กันดีกว่า ulti ไปเลยอ้าว what the fuck ชนกำแพง โอ้ชนกำแพงซะงั้น ช่างมัน ขึ้นบ้านเลยก็ได้ โอ้ เสียดายมาก ulti ชนกำแพงครับผม แต่ cooldown ไวมาก สี่สิบวิ แต่ผมว่าไม่ต้องรอให้ ulti cooldown เสร็จหรอก เดี๋ยวเราก็ end แล้วนะฮะ เออเอาเจ็บเจ็บอืม ไอ เกวนนี่ก็ยังเจ็บเหมือนเดิมนะฮะ ยังแรงเหมือนเดิม inhibitor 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 สวยงาม inhibitor แตกเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะบวกหรือเปล่า จินโดนนั่นน่ะ อืม ถอยถอยก่อน ถอยก่อน เอาไงดีอะขึ้นบ้านไม่ได้เนี่ย เอาบนแทนได้ปะเอาบวกกันเหรอ บวกก็ไม่บอกกันเลย มาดิ โอ้ย ไปเอาโซอี้ได้ปะเนี่ย เอามึงก็ได้ มานี่ยาสูตายซะ เออ มาแล้วเกวนมาหาผมแล้ว ulti เลยมา ชน โอ้โห ชนสไตล์เกวนเต็มๆ ผมว่าเราอาจจะตายว่ะ ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ยอมตาย เราจะไม่ยอมตาย สวยงามบอวิก ulti เออ อืม เราเกือบตายครับผม skill E ไม่โดนอีก แล้วก็เราชาร์จรอเลยแล้วกัน เออ นั่นแหละ ลุกขึ้นมาก็โดน ลุกขึ้นมาก็โดน โอเค ได้เวลา จี จี ครับ บอกเลยว่าถึงเราตายเราก็จะมีซอมบี้เรามาช่วยตีนะฮะ เออ แต่ทางดีเราก็จะไม่ตายนะครับ โอเค วันนี้ก็มาเล่น Black Frost Sion ตัวนี้นะฮะ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวที่โคตรเถื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆก็ลองหยิบมาเล่น top lane กันดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ